อาหารการกินคือวิถีชีวิต หากจะสะท้อนมองเรื่องราวของผู้คนในสังคมใด การเข้าไปสำรวจอาหารและเห็นถึงกรรมวิธี ก็จะทำให้เราเข้าใจถึงรากวัฒนธรรมของกลุ่มคนนั้นๆมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับขนมจีนประโดก ขนมจีนที่มีอายุการสืบทอดต่อกันมากกว่า สองร้อย ปีในเมืองโคราช บ้านประโดก เป็นถิ่นที่ตั้งอยู่ดั้งเดิมของชนชาวภาคอีสาน ที่มีการทำขนมจีนน้ำยาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ด้วยกรรมวิธีทำเส้นขนมจีนแป้งหมัก ที่มีกลิ่นและความเหนียวมากกว่าเส้นขนมจีนของที่อื่น และที่เด็ดยิ่งไปกว่านั้น นั่นก็คือสูตรของการปรุงน้ำยา ที่มีกรรมวิธีการทำที่พิถีพิถัน และแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆในประเทศนั่นเองค่ะ
ขนมจีนประโดกผูกพันกับคนโคราชมานานแล้วจ้ะ เกิดมาก็เห็นเลยจ้ะ ขนมจีนบ้านประโดกจะใช้วิธีการทำดั้งเดิมก็คือใช้แป้งมักจ้ะ เอาไปเข่ามามัก เส้นมันก็จะเหนียวนุ่ม สีก็จะนวลๆค่ะ ไม่ขาวเพราะว่าไม่มีการฟอก ลักษณะเด่นของน้ำยาบ้านประโดกนะคะก็จะเป็นเครื่องแกงเอามาต้มก่อน แล้วถึงจะเอามาบดระหว่างกระชายแล้วก็หอมแล้วก็เนื้อปลาเคี่ยวให้มันนัว ใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ กะทิก็กะทิแท้จ้ะ ก็ภูมิใจค่ะที่ขนมจีนบ้านประโดกได้เป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของคนโคราชทำให้มีอาชีพสืบถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป รวมถึงคนในชุมชนได้มีงานทำ
อีกหนึ่งอัตลักษณ์การกินของชาวโคราชอย่างขนมจีนประโดก ที่หากได้มาเที่ยวงาน Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องไม่พลาดที่จะมาลิ้มรสกันนะคะ